เออ สาม สอง หนึ่ง ไอ้ไว้ สายแสงตะเวนจ้า
เอาต้นผู้บ่
เอาต้นผู้ เอาต้นผู้ ต้นผู้ได้อยู่
โอ้ย วันนี้แล้วอยากหัว
เป็นจั่งใดว่าต้นผู้
ลมพัดพัดตอง ลัดตามคลองผู้ลานผู้ลี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวย สาวศรีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย วอนปู่นาคดำดลช่วย ให้อ้ายอวยหัวใจคืนมา
เอาจวด ไป
เสียงกะเว้าเว้าวอน ใจหำฮอนปวดร้าวในทรวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นพอแล้ว
เอาคือพอไปเถอะ